คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันกันต่อกับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาสรุปผลสกอร์กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับค่ายสอบุญครองนะครับนำไปแล้ว สาม แต้มนะครับ ส่วนเกียรตินาวีมีอยู่ หนึ่ง แต้มนั่นเองนะครับ
แต่ว่ายังไม่แพ้นะสำหรับเกียรตินาวีมุมน้ำเงินเพราะว่าคู่สุดท้ายเนี่ยมีสองแต้มเป็นเดิมพันนะครับเดี๋ยวเราได้ชมกันคู่สุดท้าย ต้องบอกเลยว่าเดินทางไปถึงคู่สุดท้าย มวยใหญ่น่าชมด้วยนะฮะมวยคู่ที่ห้าครับพิกัดน้ำหนักห้าสิบเก้า หก หกสิบเก้ากิโลกรัมครับขอไปครับหกสิบเก้ากิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินนะครับจาก จังหวัดมหาสารคามอายุยี่สิบสามปีครับเจ้าของฉายาไอ้หนุ่มแข้งทองเมืองสารคามครับมวยเตะต่อยรุนแรงสถิติการชกไม่ธรรมดาแปดสิบเอ็ด fight ชนะหกสิบสองเสมอสองแพ้สิบเจ็ด fight
And the last match tonight representing Maha Sarakham and twenty-three years of age, and he had professional record of eighty-one fight and sixty-two win and seventeen losses.
และจากนี้ครับขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากมหาสารคามไอ้หนุ่มแข้งทองเมืองสารคามนำขบวนเกียรตินาวี
Ladies and gentlemen, please welcome in the blue corner นำขบวนเกียรตินาวี นี่นะครับมีฉายาว่าไอ้หนุ่มแข้งทองเมืองมหาสารคาม
และคู่ชกของเขานักชกในมุมแดงครับนักชกจากอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์วัย ยี่สิบสี่ ปีมวยเข่าในปั้มตีดุดันยืนระยะมั่นคงสถิติการชก หกสิบห้า fight ชนะ ห้าสิบสาม เสมอ สอง แพ้สิบ fight
And his opponent in the red corner tonight representing Buriram and twenty-four years of age. And he had professional record of sixty-five fight and fifty-three win and ten losses.
และขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากบุรีรัมย์สิงห์ทองน้อย ส.บุญครอง
Ladies and gentlemen, please welcome in the red corner สิงห์ทองน้อย สอบุญครอง
เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้สำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะมีแต้มสองแต้มนะครับ สิงห์ทองน้อยส.บุญครองกับนำขบวนเกียรตินาวี แต่ก่อนที่จะชมคู่นี้เราสรุปคะแนนนะครับ ตอนนี้ส.บุญครองนำอยู่สามต่อหนึ่งแต่ถ้าเกิดคู่นี้นำขบวนเกียรตินาวีชนะนะครับ จะทำให้ค่ายมวยเกียรตินาวีนั้นตีเสมอส.บุญครองได้
ยังไม่แพ้ไปในที่สุดครับแต่ทางด้านค่ายมวยส.บุญคลองขอเพียงแค่เสมอเป็นอย่างน้อยครับเขาก็จะได้แชมป์ครับและถ้วยพร้อมเงินรางวัล
อ่า
ห้าหมื่น บาทไปครองแต่ภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงตกอยู่ที่นำขบวนเกียรตินาวีครับนักชกจาก สารคามครับนายณัฐวุฒิบุญหลังครับเขากลับมาแล้วครับวัย ยี่สิบสาม ปีจากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับสามฟอร์มหลังที่ max สเตเดียม pattaya ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับโดยล่าสุดเอาชนะคะแนนเจทอนสกินครับ ในแปด max muaythai ส่วนทางด้านนักชกมุมแดงครับชกครั้งแรกที่นี่นะครับ นายพงศิริกองเกิดครับจากอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์วัย ยี่สิบสี่ ปีแม่ ดาร์บี้แมตช์เมืองอีสานครับรูปร่างส่วนสูงนี่อยู่ที่นักชกมุมน้ำเงินนะครับ ได้ช่วงส่วนสูงครับ และค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จักในเวที max สเตเดียม pattaya ครับสำหรับนำขบวน
อย่าว่าแต่ max สเตเดียมเลยครับ คนที่ชมช่องแปดนั้นต้องสัมผัสได้ดีครับถึงฟอร์มของนำขบวนเกียรตินาวี ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของ max สเตเดียมเลยครับ
ตลอดสี่คู่ที่ผ่านมามีเงินรางวัลแจกทุกคู่นะครับ ซุปเปอร์โบนัสสองคู่แล้วก็ battle สองคู่ครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลนะครับทางฝั่งของส.บุญคลองนั้นต้องบอกว่านี่ครับออก หน้าเองเลยครับ พันตำรวจเอก ไพเลิศลือปือครับผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับ การสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองนะครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของสิงห์ทองน้อยส.บุญครอง
ส่วนฝั่งตรงข้ามก็เป็น ทหารเรือครับเรือตรีฉลาดเช่นเดิมครับ วันนี้ทางด้านพันตำรวจเอกไพลือเนี่ยมาแทนนะครับทางด้านพันตำรวจเอกสุพีบุญครองครับ
ครับ กรรมการผู้ว่างบนเวทีนั้นชนะหนานวิเศษครับให้คะแนนยอดยิ่งเกษรตลาดสนธยาภัยอนันต์และก็นายศักดิ์ศรีครับ
ภาระหน้าที่อันใหญ่หลวงครับสำหรับนำขบวนครับต้องขอคว้าสองแต้มให้ได้ครับ
อ่าถ้าได้
เพื่อที่จะทำตีเสมอและแบ่งเงินรางวัล
อ่าถ้าได้สองแต้มนี่ทำให้ค่ายเกียรตินาวีนั้นกลับมาตีเสมอค่ายส.บุญครองนะครับ อ่าต้องบอกว่าเป็นสองแต้มที่ล้ำค่าทีเดียวครับ
ซึ่งต้องบอกว่าการชิงสองแต้มในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเป็นการตกลงยินยอมกันของทั้งสองฝ่ายนะครับ
อ่า
พยายามจะเล่นช่วงล่างก่อนเลยครับเช็คช่วงล่างของนำขบวนครับสิงห์ทองน้อย
และที่สำคัญนั้นทีมงานโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยของ max muaythai จำกัดนะครับ ก็ยินยอมแล้วก็ดูว่าคู่ขี้สูสีไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
ทุกอย่างต้องผ่านการกรองมาเป็นอย่างดีของหลายๆฝ่ายครับ
ขึ้นอยู่ที่ตัวนักมวยด้วยครับว่าจะสู้แค่ไหนสภาพเป็นอย่างไรอาวุธ muaythai เป็นอย่างไรหัวจิตหัวใจเป็นอย่างไร
พยายามจะ ทอนลดส่วนสูงของนำขบวนครับสิงห์ทองน้อย นำขบวนเสียบเสียบซ้าย โอ้รูปร่างนี่เห็นชัดครับแต่ความหนักความแรงนี่อยู่ที่กางเกงสีแดงครับ
นำขบวนโอ้ยพยายามจะเล่นงานบริเวณก้านคอแล้วครับเล่นของสูงเลยครับ นำขบวน
พยายามจะถีบย้ำไปที่หน้าท้องครับโอ้โห เตะแต่ละทีใน ช่วงล่างนี่แก มีเป๋ไปเหมือนกันครับนำขบวน ขบวนขยับลุยครับเป็นประเภทเดินหน้าลุยลูกเดียวอยู่แล้วครับ นี่แล้วยังเป็นฝ่ายเดิน พยายามจะทำบอลเกี่ยวได้โอ้โหตั้งกำแพงเอาไว้เลยครับสิงห์ทองน้อย ประเภทไอการยาวครับนำขบวนตอนนี้เป็นนักมวยดังที่มหาสารคามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แฟนมวยชาวจังหวัดมหาสารคาม ลุ้นเชียร์แล้วครับนี่เป็นหลานชายนะครับของหมวดรันร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลครับ
ประธานชมรมมวยสยามภาคอีสานเลยครับ
โอ้โห ซ้ายของสิงห์ทองน้อย
โอ้โหแล้วแข้งขวาคืนด้วยหมัดครับ ขวางหน้าดูวงในเสียบซ้ายโอ้โหเสียบซ้ายแต่ละดอกครับ
จังหวะเสียบซ้ายของนำขบวนนั้นแกพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายกับสิงห์ทองน้อย
นี่พยายามจะคว้า มวยเข่าอยู่แล้วครับนำขบวน เสียบ จิ้มไปที่หน้าท้องเอาแล้วมีสวนมีโต้ครับสิงห์ทองน้อย โอ้โหแล้วเสียบซ้ายแล้วตบด้วยศอกขวาอีกครับนำขบวน
ขบวนนั้นต้องบอกว่าถ้าเป็น ถ้าพูดตามภาษาก็ต้องบอกว่าเป็นทีมเหย้าแหละครับเพราะต่อยที่นี่บ่อยในขณะสิงห์ทองน้อยนั้นเพิ่งมา แล้วโอ้ย้
โอ ย
ก้านคอแม่แต่กระดื้อเหลือเกินครับสิงห์ทองน้อยอ้าวหมดยกครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับแหมลุ้นระทึกใจจริงๆในในคู่สุดท้ายชิงสองแต้มระหว่างสิงห์ทองน้อยส.บุญครองกับนำขบวนเกียรตินาวีครับ เป็นแต้มที่สำคัญสำหรับเกียรตินาวีแพ้ไม่ได้ครับ
ครับนี่คือ The Battle ศึกค่ายชนค่ายนะครับหลังทุนสิบสี่และดูครับเสียบซ้ายของ นำขบวน อ่า
สิงห์ทองน้อยนี่พยายามจะสวนด้วยศอกนะครับรูปร่างค่อนข้างเล็กกว่าจิ้มลำตัวนำขบวนสวนคืนด้วยหมัดแล้วก็โอ้โห
เฉียวปลายจมูกไปนิดเดียวครับ จังหวะเตะก้านคอแต่ยังมีช็อตเด็ดช่วงปลายยกนะครับ หัวก้านคอแต่สิงห์ทองน้อยนั้นเฉยเลยครับ นี่ครับดูครับโอ้ย
อ่าต้องบอกว่าคือรูปร่างนี่สูงยาวยกนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ
อืม
แต่ว่าในช่วงยกที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านสิงห์ทองน้อยนี่แกเตะช่วงล่างนำขบวนไปหลายทีนะครับ ดูครับ
อ่า พยายามจะทอนให้ตัวเท่ากันก่อนครับเอาละครับยกที่สองเริ่มขึ้น คนละดอกคนละทีครับวงใน
พยายามจะไล่แขนกดแขนมาเสียบด้วยซ้ายครับ นำขบวนเดินหน้าลุยอยู่แล้วครับ สิงห์ทองน้อยก็ไม่ถอยพยายามจะเตะล่าง โอ้โหจิ้มซ้ายครับดูครับ
อ่ากันแขนแล้วตีครับสิงห์ทองน้อยนำขบวนเสียบแล้วค่ะ
รวมหัวใจนักสู้อยู่แล้วครับทั้งคู่ นำขบวนเดินหน้าสิงห์ทองน้อยก็ไม่ถอยครับดูครับเสียบซ้ายแล้วคืนไล่แขนกดมาโอ้โหนี่ครับไปหนึ่งสองแล้วก็เด้งตีไปอีกหนึ่งทีครับ
โอ้วงในนี่ต้องบอกว่าของชอบของครอบครัวแล้วครับนำขบวน
ดูครับสิงห์ทองน้อยพยายามจะดักออกหมัด ติดตัวตลอดครับโอ้โห พับศอกซ้ายตบเข้ามาครับ
แล้วเสียบขวาโอ้พยายามจะขวางไว้ครับสิงห์ทองน้อย
ใช้ความใหญ่เดินขย่มเลยครับ พยายามจะเดินบี้โอ้โหฮุกซ้ายครับแหมเบาไปนิดครับ กดมาเสียบซ้ายแล้วพับขาเด้งตีไปอีกหนึ่งดอกครับ แหมสำหรับนำขบวน
ขยับเข้ามายังคงเดินหน้าครับนำขบวนแล้วเสียบซ้าย อ่าถอยมาแล้วเสียบเลยครับดูครับโอ้
โอ้ ชุดใหญ่ๆแม่แกกระแทกแต่ละทีครับแทบจะทะลุออกข้างหลังเลยครับ
สิงห์ทองน้อยโอ้เจอทีมอีกแล้ว
นี่ครับ โอ้จับใน โอ้โหพยายามจะวางแข้งขวาติดครับ ถีบยัดเข้ามา สิงห์ทองน้อยยังเก็บอาการปักศอกซ้ายยัดเข้าไป
พยายามจะโต้ด้วยศอกเหมือนกันครับสิงห์ทองน้อยแต่โอ้โหดูครับจังหวะแทงจังหวะแทงของนำขบวนนั้นเนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับ
เลือกออกแบบชัดเจนครับให้เข้าตากรรมการโอ้โหยัดเข้าไปแล้วก็ตามด้วยศอกสับเข้าไปครับ
พยายามจะเน้นที่ศอกขวาครับ
อ่าโอ้ยตัวอ่อนตัวงอไปหมดแล้วครับตอนนี้สิงห์ทองน้อย เคลื่อนตัวขยับตัวช้าลงโอ้โหนำขบวนถึงตัวติดตัว
อ่าขย่มเลยครับอ่า
โอ้ต้องนับเลยครับ โอ้ จังหวะหายใจไม่ทันเจอพายุเข่าของนำขบวนเข้าไปครับเอาละครับได้นับแล้วครับนำขบวนไม่ ไม่รออะไรแล้วเลยครับโอ้โห
ไม่สนแล้วครับโดนแล้วคีบแล้วแทง อ่าเรียบ้ร้อยเลยครับโอ้สองแต้มสำคัญเลยครับ
โอ เอาจนได้เลยครับดูครับทีมงานโอ้ดีใจยกใหญ่เลยครับทำได้สำเร็จครับสำหรับนำขบวนเกียรตินาวีพาทีมตีเสมอได้ครับ โอ้ ดูครับตอนนี้ทางด้านสิงห์ทองน้อย
เอาละครับปรบมือให้กำลังใจกับนักชกในคู่สุดท้ายเราหน่อยครับ
หายใจไม่ทั่วท้องหายใจไม่ทันเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับ
อย่างนี้ก็เสมอกันเลยครับในคืนนี้
แพทย์สนามนั้นต้องขึ้นไปดูแล้วครับ
คือทางด้านนำขบวนนี่อาศัยความยาวแกตีแกเดินเสียบเดินแทงครับแล้วดูครับแทงซ้ายแต่ละทีนี่
นะครับทาง สอบุญครองและเกียรตินาวี
นี่ครับภาพช้าถอยมาขวางพยายามจะเสียบสู้ครับแต่เหมือนกับเข้าทางของนำขบวนเลยครับแกถอยแล้วแกแทง
ดึงนิดเดียวครับ ดูครับนี่ช่วงโยนมายัดเข้ามาแม่แล้วมีศอกด้วยครับทางด้านข้างบน แล้วตามด้วยเข่าขวาไปอีกหนึ่งทีครับแม่ต้องนับเลยครับจังหวะนี้ กรรมการไล่เข้ามุมเลยครับโอ้โหตัวอ่อนตัวงอไปหมดแล้วครับดูครับจังหวะโยนยัดเข้าไป โอ้โหแล้วมีศอกครับศอกซ้ายแล้วก็แทงตามด้วยเข่าขวาไปอีกครับ จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับนำขบวนไม่ทำให้ทีมงานเกียรตินาวีผิดหวังครับและสุดท้ายพาทีมตีเสมอกับสอบุญครองได้สำเร็จครับ ไม่ไหวจริงๆครับกรรมการต้องโบกมือเลยครับ ดูครับ ชุดสุดท้ายครับ ถอดหัวเลยครับ
น็อกเอาท์เข้าในคู่สุดท้ายคุณผู้ชมครับแต่ว่าเราไปลุ้นก่อนว่าคู่นี้จะมีรางวัล Battle หรือ Super Battle
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max No prize ปุ๋ยโฟร์แมน
ไม่มีรางวัลนะครับและแน่นอนครับจากชัยชนะเมื่อสักครู่นะครับน็อกเอาท์ของทางด้านเกียรตินาวีทำให้วันนี้เสมอกันครับทั้งสองค่ายสามต่อสามคะแนนครับ
และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนาวาเอกอัมพลหมื่นหานะครับหัวหน้าค่ายเกียรตินาวีขึ้นมาบนเวทีด้วยครับ
ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านหัวหน้าค่ายนะครับเกียรตินาวีครับ เรียนเชิญเลยครับท่าน และลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกไทเลอร์ลือปือครับผู้กำกับการสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรภาคสองครับหัวหน้าค่ายสอบุญครองมุมแดง
และลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญคุณอาศิระเตาะเจริญสุขนะครับประธานบริษัท max muaythai จำกัดขึ้นมาบนเวทีเพื่อมอบรางวัลด้วยครับ
ทั้งสองค่ายเสมอกันครับแบ่งกันไปค่ายละ สามหมื่น บาทครับ ขอเรียนเชิญคุณอศิระนะครับ มอบให้รางวัลให้กับทางด้านของพันตำรวจเอกไทเลอร์ลือปือครับ ผู้กำกับการสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรภาคสองนะครับ และนาวาเอกอำพลหมื่นหารทั้งสองค่ายแบ่งกัน สามหมื่น บาทครับ
และต่อไปนะครับขอเชิญคุณอาศิระต่อเจริญสุขครับ มอบโล่เกียรติยศให้กับทั้งสองค่ายเลยครับ
ของแชมป์ร่วมกันไปครับโล่เกียรติยศใบนี้ ทั้งค่ายสอบุญครอง และ ค่ายเกียรตินาวี ขอบคุณมากครับ และจากนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามกันต่อครับ
คุณผู้ชมครับกลับเข้ามาอีกกับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายครับ ตอนนี้ให้เรามาสรุปผลสกอร์กันก่อนเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ค่ายเกียรตินาวีนะครับ กับค่ายสอบุญคองนะครับ ตอนนี้สรุปผลมาเลยว่าเสมอกันนะครับพี่
ก็ของแชมป์ร่วมกันไปนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ครับกับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายนะครับนี่คือความมันครับจาก Max Muay Thai Stadium pattaya นะครับผ่านทางช่อง แปด เข้มทุกเรื่องราวสุดทุกอารมณ์และวันนี้ครับหมดเวลาแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่กับมวยไทย Battle ศึกค่ายชนค่ายในสัปดาห์หน้าครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ